คลิปนี้จะมาเปลี่ยนซีล PTO นะครับ รถไถ Ford เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์
สำหรับเพลา PTO นี่ก็จะมีน็อตอยู่สี่ตัวนะครับ ถอดแล้วก็ดึงออกได้เลย ส่วนตัวแกนเพลานี่ก็จะมีปิ้นล็อกนะครับ ถอดปิ้นล็อกก็ดึงแกนเพลาออก สิ่งที่เราจะเปลี่ยนก็จะมีซีลตัวนี้แหละครับ เรา ตอกออกมาเลยทั้งตลับลูกปืนเนี่ยให้มันทะลุออกมาแบบนี้เลย นี่นะครับ ตัวซีลตัวนี้ที่เราจะเปลี่ยน เราจะเปลี่ยนสองตัวซีลแล้วก็จะมีโอลิงอยู่ตรงในเนี่ยเป็นโอลิงแกนเพลาผมใส่เข้าไปแล้ว ตอนซื้อมาเอาไปเทียบนะครับ ก็เขาทางร้านเขาใส่มาให้แล้วโอลิง จากนั้นเราก็ ล้างให้ดีๆนะครับ แล้วก็เอาซีลเนี่ยประกอบเข้าไปในชุดนี้ก่อน ชุดเสื้อมันเนี่ยครับ ผมก็ให้ทางร้านเขานะครับ ทางโรงกลึงนี่เขาอัดซีลเข้าไปก่อน เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะพอดีเลย จากนั้นเราก็เอาชุดลูกปืนเนี่ยใส่เข้าไปอีก อัดเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะพอดีล็อกของมันพอดีเลย เป๊ะ ตอนไปซื้ออะไรนี่ลืมซื้อประเก็นมาครับ ก็เลยต้องมาตัดประเก็นเองเนี่ยครับโอลิงนี่ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไปละ ลูกยางโอริงใส่เข้าไปในด้านในละ
ด้านในแล้วนะครับ โอลิงแกนเพลา ก็ใส่เข้าไปก็แค่นั้นนะครับ ตอนที่ถอดออกมาชุดนี้นะครับมันจะหลุด รูมันไม่ตรง ก่อนเราจะใส่เข้าไปเนี่ยเราต้องทำให้รูมันตรงก่อนแบบนี้ ผมก็ลืมถ่ายไว้นะครับ วิธีทำรูให้ตรงเราก็เอาแกนเพลานี่แหละครับ เสียบเข้าไปแล้วก็จัดให้ชุดมันตรงกันก่อน เวลาเราใส่จริงเข้าไปนะครับ มันมัน เนี่ยให้มันตรงแบบนี้ก่อน เสร็จแล้วเราก็จะเอาแกนเพลานะครับ มาประกอบกับเสื้อตัวนี้ ใส่เข้าไปนี่มันจะใส่ยากหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวโอลิงมัน มันจะคับหน่อย มันจะแน่นหน่อย มันเป็นของใหม่ เราต้องใส่ไปให้ได้นะครับ ถ้าใส่ไม่ได้เราก็ต้องอัดใช้แมลงอัดเข้าไป แล้วก็จะมีปิ้นล็อกนะครับ แล้วก็ปิ้นล็อก เพราะเราจะเอาชุดเนี้ยทั้งชุดเนี่ยเสียบเข้าไปเลย ตอนถอดเราต้องดูให้ดีนะครับ อย่างของผมนี่จะมีคล้ายๆแหวนทองเหลืองอยู่ด้านในนะครับ ชิ้นส่วนทุกอย่างเนี่ยถอด จะถอดจะเข้าต้องสังเกตให้ดี จากนั้นเราก็เอาทั้งชุดเลยนะครับ อย่าลืมประเก็นด้วยนะครับ ใส่เข้าไป พอรูตอนแรก เราจัดให้มันตรงแล้ว แล้วก็แค่ใส่เข้าไปง่ายๆนะครับ แล้วก็ใส่น็อตสี่ตัว แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราใส่ถูกต้องเนี่ย ไอ้แกน PTO นี่จะหมุนได้นะครับ ตอนที่ถอดออกนี่ผมก็จะถ่ายน้ำมันเกียร์ออกก่อนนะครับ น้ำมันเฟืองท้าย เมื่อเราประกอบเสร็จเราก็ต้องเติมน้ำมันคืนไปนะครับ มันจะใช้ทั้งหมดรุ่นนี้จะใช้อยู่ที่ห้าสิบสี่ลิตร ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับในการเปลี่ยนซีล